มาพอกันอีกแล้วเลยค่ะ มื้อนี้พานาทงพี่น้องสิมาอย่างน้อยค่ะพี่น้อง หลังจากมา กินสิมาเถียงน้อย ปลูกค่ะพี่น้อง จังปลูกอยู่ค่าไม้ ช่าง พี่น้อง เถียงน้อยอยู่ก่อนพี่น้องย่านเป็น ลบฟ้าลบฝนลบแดดพี่น้อง
มาแล้วฉัน อีก โอ้สาย ตกก็เป็นเนาะ ลงตัด
โจมลงซอยเพิ่นนะหนุ่มเกาหลีก็มาได้พี่น้องมื้อนี้ หนุ่มเกาหลีมาเอ็ดเถียง เอ็ดเถียงน้อยซอยพ่อ เอ้า ตายจม พี่น้อง ปิ้งเป็ดเด้อปิ้งเป็ด เป็ดกระสองตัวพุ่นนี่วัวไม่คือโป แล้วมันโป
ตอนนี้หนาวแล้วบ่โป
นี่
หนาวจะได้ผ้าด้วยค่ะเนี่ย
พี่น้องพุ่นนะ จะแซ่บจะแซ่บ หาพี่น้องมากินข้าวป่าหน้าโถงคือเก่าพี่น้อง โอ้มาฮอดอันนี้
สองตัวสามตัวเนาะ
เอาแม่ครัวนี่มา มีเบิดพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแฮงพี่น้องพุ่นน่ะ
มาแล้ว
เจาะเบิ่งแมคโครพอ เกิดมาทำงานให้ แมคโครมาเจาะจกต่อยูคาที่สิปลูกข้าว เอายูคาไว้กับบ่ได้ข้าวบ่ได้เงินพี่น้องไฟไหม้เบิด
แกอีกชั้นบ่ แกแล้วแม่คนสิเบิก
นี่ค่ะ
หลายชั้นผม
<laughs>
ผักกระเดาเอาเพื่อนเรื่องนี้ผักกระเดาแซ่บ
ดาวบานบ่
ตอนนี้กันแล้วหมดแล้วค่ะพี่น้อง กำลังเพิ่นกำลังไปตรวจเบิ่งต่อเพิ่นย่านเพิ่นเอาออกบ่เบิดค่ะพี่น้องนี่เด้
แซ่บกระเดาแซ่บมันขมแค่ของพี่น้อย มันโค
แม่โค นี่ก็แผนกแม่ครัวอันนี้แม่ครัวแม่ตำบักหุ่งอันนี้ นี่แต่แม่ครัวมือโปร
อะไรพี่นกมันแล้วนอกหลังคาดิ
อยากอยู่นี่ติ
เออฮ้อน
โอ้ยอยู่ห่มนี่สิบดีกว่าหลังคาเนาะ
นี่สิบ่ปานไฟบ่ติ
อืม
มันก็ชุดนี่มันก็ชุดนี่ต้องเอาตัวนี้ออกมันก็ชุดนี้
มี
อ่ายังบ่สอด
<laughs>
สอดบ่ทอดอีก เออทอดอีก
เอาแม่ครัวปิ้งจะได้เป็ดนี่ปิ้งจะได้
ปิ้งก้อยค่ะ
เออเพิ่นสิปิ้งก้อยเพิ่นว่า เพิ่นจะกินปิ้งก้อยเพิ่นเลยสิปิ้งก้อยเพิ่นว่า พี่น้องเคยปิ้งก้อยอยู่บอกพี่น้อง กันบ่เคยก็มาเด้อมาท่ากินน้ำกันเดี๋ยวพี่ละหน้าทง หน้าทงสุดใจพี่ละ
สิมาท่ากินคักแท้
ผู้นี้ก็หนาวแห้งได้อผู้นี้ก็ได้พี่น้อง <laughs> แม่ครัวผู้นี้ก็หนาวแห้งได้อพี่น้อง ยังพาละพ่อฟักก้อยบ่
พอแล้ว หนึ่งตัวน่าจะพอแล้วนะ
ตัวนั้นบ่
อืมตัวนี้แห้มคักเลย
ตัวนี้ยังแดงอยู่นี่
เออเสียฟังอยู่มาลงเมื่อกี้ย้ายทางไปแล้ว ย้ายทางไปใส่เดี๋ยวฝั่งนี้แล้ว
สุกแล้วปะคะ
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
โอ้โตลงนั้นเราไม่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
เออฟัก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 อาจารย์เอาไหมน้อยน้อย
นี่นะจานนี่นะ
ใหญ่ปานนั้นกา
อุ้ยเออ
รถถ่ายมาถ่ายรูปตัว
อีกหนึ่ง
ยังไม่มีใครเที่ยว
เดี๋ยวฟักใส่เด้อนี่เด้อ
เอามือยิกเอาก็ได้ดอก
มันฮ้อนจ้า เอ้ยให้คนปิ้งอีกก่อนเลยค่ะเด้อรับแรกใจดำใช่ไหม
ลองซิมนำเด้อบ่ได้ปิ้งก็ได้ อืม
อืม
แซ่บ เอาอันนั้นทุบก่อนเลยนะ
ผักกับ
กระเบื้อง
อืม
ว่าซื้อโซจูที่ยายชมพูว่าแต่บ่มี บ้านเบื่อบ้านเบื่อทั้งหมด
ฟักเป็ดเพิ่นก็สิมีอันน้ำเก๊กน้อยเด้อพี่น้องแก้ข้าว บ่แห้งก็ดอเธอก็แห้งให้มันน้อยๆก่อนบ่ได้หรอ
แบงค์
เอาแล้วแต่เธอซะ มันแห้งโพดได้น้ำมันคู่ที่เบิดแล้วนี่
เอาไปเศร้าแล้ว
เออสิฟักก้อยบอกไง
เออ เสียแม่ครัวอยากกินก้อยเปล่าวะแม่ครัวก็เลยจัดให้
แบงค์จะตีนี่แบงค์
เอาให้ข้ามถือไปให้เขา เจ้าหน่อยก็คู่ทิมแล้วมันย่างอยู่ตัวนี้ก็ให้เขาแล้วแหละ
เนี่ยย่างมึนไหลมึงครับ
<laughs>
เอาแล้วก็บ่ได้ปากเลย ก็ได้จะตีนเลยบ่ได้ปาก
มาเอาปากไปนั้น
เออ
มันอย่างน้อย
พุงใส่
หนาวอ่ะ
จะแค่อะไรไหม
แกจะแกจะจานพี่นะนาง
โอ้ยแต่มัน
เอาเอาปีนโอ้เอาตีนโอ้เอาแต่ปีนไปเนาะปีนตีน
เนี่ยพี่น้องเอ้ยแบ่งตีนกันบนลงคอ
ฮะนางบ่สุก
เอา
เอาไปใส่อีก
สุกสุกสุก
มึงเอาขามันเลยน้อยไปใส่อีกเออเอาเอาเออ
คำบอกเอาออกมาครัวเบิ่งสิบอกมันก็ไหม้แห้งซะกันเบิด
แหะแหะเอาอีกทั้งนั้น
เบิดแล้ว
นั่นละ เบิด ทูมันออกบ่ เอาดูมันออกบ่
อยู่แข็งเนาะ
แข็งออก เนี่ยแม่ครัว
ไป ลงตัวนะ ตัวนี้จะปะราคามากจะใส่ไฟ นี่บ่
อืม ไปซิเลยพี่น้องนี่ทุบแล้วก็ แข็งแข็งออกแล้วก็ฟักเลย เลย แป๊บ นี่ ว่าครัวจะให้ ได้เบิด
อยากกินตีนก็ให้กินตีน ทำไมจะกินตีนก็ให้กินตีน
แข็งมันออกเลยพี่น้องเลย มาค่ะพี่น้องย่ำมังหุงบันนี้พี่น้องเลย สิตับมังหุงน้ำเด้อพี่น้องแม่ครัวมาหลายแล้วแผนกมื้อนี่ค่ะ มาถึงแผนก เป็ดแผนกมังหุงน้องมื้อนี้ก็เลยเอาทั้งสองเลย กินข้าวป่าคือเก่าค่ะพี่น้องนาถง
มามามาไปใส่ไฟ
ย่ำมังหุงก่อน มีสงครบได้มาเนาะลืมเนาะ
โอ้
แม่ครัวกับขนาดพี่น้องเออสุกแล้วนี่เอาซ้ำนี่แหละมันทุบเนาะมันจังบ่ฟงออก
ดูดิจ้ะ
อืม แหกนี้จังหน่อยหน่อย เดี๋ยวได้
ใส่จังเลย
ให้นางไปข้างจังหน่อยมันแห้งแล้วมันทุบแล้วมันฟง แม่โคกับฟ้าวขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะมื้อนี้
สงสารก็ไม่เข้าบ้านแล้ว
มื้ออื่นพันวันเด้ เฮ็ดง่ายได้พี่น้องบ้านไหนคลำวันพระได้บ้านพี่น้องคลำคือกันนี่ ตำไปทั้งสองหน่วยเอาหรือตำหน่วยเดียวนี้
เดี๋ยวนะ
ตำพอญาติกันกันกินมันจังแซ่บเนาะ พี่น้องเอ้ยแม่ครัวก็บอกให้ตำหน่วยเดียวมันจังได้ญาติกันกินเพิ่นว่า เอานี่อันนี้ข้าวเนี่ย ผัดเป็ด มืดเอาหน่อย เป็นมืดมืด
โอ้ยกินขาคนหรือกินขาเป็ด มืดคือกัน
เห็นอยู่ มืดคือเก่าเนาะ
เข้ามามาเริ่มสึกน้องเป็นเค้กเข้าแล้ว
นะ มันเป็นหนังผมด้วยนี่เนาะ
เอเทียก็พี่ไม่เอียงได้ อันมื้อนี้ พี่น้องใส่หยังแน่นี่ก้อยนี่
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวให้มันเป็นหยัง
เกลือดิใส่เกลือ
เกลือให้มันหอม
เปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดนิด เค็มเลยหน่อย จะหมดเปลือง
โอ้มันมีอันมัน นัวจ้ะ ปรุงแล้วพี่น้อง ก้อย ก้อยเป็ดเพิ่นว่า
ถุงถุงมือปู
กินก้อยเลยพี่น้องโอ้ยผัก
กินแล้วมันส้ม
ใส่มะม่วงลงไปอีก
มันส้มเลยล่ะ
เออใส่เลย
มันหอม
อืม ก้อยเป็ดสูตรเด็ดของเพิ่นพี่น้อง
ต่ำก้อน
เพิ่นใส่มะม่วงนำ
อือฮึ เพิ่งตำด้วย คั้นเอา มาแกะให้ได้ไหม ที่คั่วกันเลย
มีดหน้าปาดเอารถ หน้ามีดอยู่เอวนะ ไม่ได้ตกปาดเลย ผักหอมก็รวมผักหอมรวมเลยพี่น้องนี่ใบมะกรูดด้วยเตรียมพร้อม โอ้ปานนั้นหวานเอ็ดเถียงแผนกเอ็ดเถียงพี่น้องอย่าว่าอย่าเอาขึ้นสูงหลายเด้อมันสิบ่เป็นหมาแงนว่าซั่น สิเป็นหมางืดแนมเบิ่ง
เอาคือว่าสิบวยหน้ากูพูดพูดจ้ะ
สรุปแล้วบ่สู้แหวง สร้างใหญ่เอาลงพุ้นอวยลงแม่น้ำสงครามเพิ่นว่า มันจะอาจลาดเพิ่นว่าสร้างแหวงว่า แบง มันคือบ่แม่นหมาแงนมันเป็นหมางืดแล้วแนมไปฮะ
จะเหียในบ้านนั่นล่ะ
ซ่อนซ่อน
คันมันเข้ากันแล้วเธอคือทิ่มไปแท้ถุงมือต้องได้คันอยู่แล้วล่ะ ใส่พริกพวกนั้นลงไปแล้ว มันเป็นผงโพดไหม
เดี๋ยวก่อน เอาพักกันเป็นรุ่นเลยไหม ใส่กระเดาค่ะ เผ็ดบ่เนี่ย
ใส่รถ
มันเผ็ดบ่
บ่ฮู้แล้ว ใส่อีกมันบ่ถึงเขาเจ้าไอ้แหวงก็มักเผ็ด
สีมันได้นะ
อ๋อตำรถมอไซค์อ่ะนะ
มันไปไหน
ชูรสชูรส
ไผ อยู่หั่นละอยู่หั่นละ
เดี๋ยวที่แบบ
ใส่ลงไปผงนัวใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายพี่น้อง กูด่ากูด่าเฮ้ยยังเว้าให้คักในครัว <laughs> ครัวมือโปร
เดือดด้วย
หอมแดงเอาไปใส่ได้
ไปแล้วจังกินกับก็ได้ ใส่หอมลงไปอันนี้พี่น้อง ปลาแดกใส่บ่
แล้วกินแล้ว
ให้มันเค็ม
เออต้องใส่ปลาแดกด้วย อันนี้อันนี้ปลาได้ไหม
อืมเผ็ด
ฮะ
เฮ็ดดี
ปลาได้นี่
ปาดตัว
มา
เฮ็ดอะไรใจ
อืม มันอยากเค็มจังหน่อยแล้วเด้ออย่าใส่หลายเลยปลาแดก
ส้มบ่
บ่
มะนาวสินะ
อืม
ต้องเค็มเลย
ใส่พอหอมน้ำปลาแดก
มา พอ
เออ บีบมะนาวใส่รสหั่นจังคั้นพร้อมกันแล้วหั่น มันผสม หรือถ้ากินตอนมะม่วงเอา
โอ้ย
กินตอนมะม่วงเอาก็ได้
จ้า
ซิมอีกบัด
อืม
อืม คักปานยังบัดนี้ ดองเลยบัดนี้ใส่ปลาแดงลงไปเลย คักคักอ่ะซิมซิม แม่ครัว ซิม เร็วๆ ไปได้ เยี่ยม แซ่บ อืม คักคักเพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่าแซ่บเพิ่นว่าคักพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้องบัดนี้
ศพนี่ศพ
ได้เวลากินแล้วมาค่ะพี่น้อง
บ่เอาโอ้ยเก็บเป๋าเอา
เอาพี่น้องเอ้ย
กินเลยนี่
เข้า
ก้อยเป็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ แซ่บแซ่บตำบักหุ่งก็มีค่ะ
เอาอยู่บนผ่านคืนอีกกระสอบอ่ะสิบสอบอ่ะ
ได้เวลากินแล้วมามาค่ะพี่น้องกินข้าวป่า
ได้อยู่
กินข้าวอยู่หน้าทุ่ง
ได้หลายนั่งหน้า
กินหลายคนก็แซ่บๆพี่น้องมี
พวกเขาคน
อย่ามาว่านำ
โอ้ยจะเจ็บตานี่มัน
เพิ่นเว้าใจอันบ้านพี่อันย่ามไปขอแล้วมากิน
อืม
ตอนนี้ปลุกเที่ยงก็มากินน้ำกันค่ะพี่น้อง
โอ้ถือเลขกับบ่เอิ้นเนาะนางอันนี้โคตรเนาะมึงอ่ะ
เข้าเป็นพี่น้องเหรอ
ยามมึงถือเลข
เอาเขาไม่ได้มีวงเล็บนะเขาไม่ได้มีเละ
คนเป็นไสเพิ่นเนาะคือบ่มากินเบียร์เนาะเพิ่นบอก
เข้าไปก็จะนับมาอะไร
อะไรแม่บ่เป็กจังหน่อยบ่แก้ข้าว
เฮ้อเข้าบ่ได้รุ่นนี้
เข้าไปแล้ว
ไปบ่รอดแล้วรุ่น
ไปแม่ห้ามไปนั่งกินข้าวก่อนจังเมื่อ
เอา
ตายเป็นตายท่านตัให้เมื่ออยู่ว่าบ่ได้ว่าบ่ให้เมื่อว่ะ
ห้องนี้คักเลยนี่มองนอนนี่มันสินั่งเลยนี่
ฮะ
มากินข้าวก่อน
พูดมาแล้วปั่นลงทางเบี่ยงบัด
กินน้ำกันหลายคนก็แซ่บเด้อพี่น้องพี่น้องหลายคนพุ่นนะ มามาก็ขอขอบคุณเด้อค่ะที่เขารับชมคลิปให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็
มื้อนี้ก็แซ่บแล้วแต่
ก็อย่าลืม